ปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดได้อีกแล้ว และรอบนี้ยาบ้าไม่น้อยเลยครับ แปดหมื่น เม็ดยังไม่รวมกับเคตามีนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ยาบ้าที่เขาบอกว่ามันเปียกชื้นน่ะน่าจะเกิดจากการโยนริมทางหรือเปล่าแล้วมันตรวจนับไม่ได้อีกนะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่ารับจ้างขนยาแบบนี้ได้ค่าจ้างครั้งละ หกหมื่น บาท นี่เป็นภาพที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่ซุ่มอยู่นะครับเขาใช้เวลาซุ่มอยู่ครึ่งวันนะ
เรามาดูกันว่าจะใช้เวลา สักกี่ชั่วโมง กว่าจะมา
ห้าชั่วโมงครับ ชื่อชุดปฏิบัติการชุดตะวันหาดใหญ่
คนอย่างเดียว
สืบทราบมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการลำเลียงยาบ้าและยาเสพติดชนิดล็อตใหญ่เลย เอามาซ่อนไว้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเตรียมส่งให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่ซุ่มอยู่ตรงนี้ ห้า ชั่วโมงครับ สุดท้ายล็อกตัวนายกรวิทย์ชุมนิรัตน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเอาไว้ได้ ชื่อเล่นชื่อทิวนะครับ ล็อกตัวได้ที่ลานจอดรถของแมนชั่นแห่งหนึ่งย่านถนนราชอุทิศเทศบาลนครหาดใหญ่ ค้นในรถยนต์อเนกประสงค์คันนี้พบยาบ้า แปด ก้อนใหญ่ จำนวน แปดหมื่น เม็ดด้วยกันซุกซ่อนอยู่ฮะ
เดี๋ยวฉี่พังก่อน
ยาบ้าที่เปียกชื้นนับจำนวนไม่ได้อีก หก ถุง น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบหก กรัม เคตามีน ยี่สิบเอ็ด กรัม ยาแก้ไอ สามสิบห้า ขวด เครื่องชั่งดิจิตอล หนึ่ง เครื่อง และก็ถุงสำหรับใส่แบบบรรจุฮะ
อืม
อยู่ในลังพลาสติกสีน้ำเงินอันนี้นะครับ แกะทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างนี้ดูกัน นายทิวรับสารภาพบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากเอเย่นชื่อนายเซฟหัวรั้ว ทำหน้าที่ให้ไปเก็บยาเสพติด แล้วก็รอส่งให้กับลูกค้าตามใบสั่ง ทำอย่างเงี้ยมาแล้วสองรอบ ค่าจ้างรอบละ หกหมื่น สองรอบก็แสนสองนะฮะ
อืม
ล่าสุดเมื่อ ห้า วันที่ผ่านมาไปรับยาบ้ามา สองแสน เม็ด ไอซ์ สิบ กิโลกรัม เคตามีน หนึ่งกิโลกรัม
รอยรอยมาถึงสองแสนใช่ไหม
อืม
และที่น่ากลัวคืออะไรที่น่าตกใจคือส่งลูกค้าเกือบหมดแล้ว
ค่ะ
ของกลางเหลือแค่นี้ ซึ่งถือว่าน้อย
โอ้โฮ
ส่วนใหญ่เขาส่งไปเกือบหมดแล้วครับ ตำรวจก็เลยคุมตัวพร้อมของกลางนะครับ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเร่งขยายผลติดตามจับกุมตัวเอเย่นใหญ่ คือในเซฟหัวรั้ว เจ้าของยาตัวการใหญ่ต่อไปนะครับ
อืม คุณผู้ชม